สวัสดีค่ะ ต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการวิจัยวาไรตี้ รายการที่จะทำให้เราเห็นว่างานวิจัยเป็นเรื่องสนุกและใกล้ตัวกว่าที่คิด และวิจัยวาไรตี้ในวันนี้นะคะ พี่น้ำนุ่นจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับเรื่องกล้วยกล้วย <laughs> เรื่องกล้วยกล้วยจริงๆนี่แหละค่ะ กล้วยนะคะมีประโยชน์กับร่างกายของเราเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่าเรากินกล้วยนะคะ เราจะได้ทั้งวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง เบต้าแคโรทีน แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้กล้วยยังนำไปต่อยอดได้อีกมากมายเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องๆไปทำความรู้จักงานวิจัยที่มาจากกล้วย ไปติดตามกันเลยกับวิจัยวาไรตี้ของเราในวันนี้ค่ะ
เจอกันกับพี่เบียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับนิทรรศการเรื่องกล้วยกล้วยนะครับผมต้องบอกก่อนนิทรรศการนี้ครับเรื่องกล้วยกล้วยเนี่ยเป็นโครงการความร่วมมือนะครับทางวิชาการนะครับระหว่างสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ทีเคพาร์คนะครับสกวนะครับแล้วก็สสสนะครับผมนำงานวิชาการเหล่านี้นะครับ มาย่อยมาทำให้เป็นนิทรรศการสนุกๆนะครับเพื่อเรียนรู้กันว่าแต่ละเรื่องรอบๆตัวเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สวัสดีครับอาจารย์ครับครับผม
ศศวิมลแสวงผลค่ะเป็นอาจารย์ค่ะ
ครับผมอาจารย์ปูเป้
อยู่ที่ภาควิชาพฤกษศาสตร์
ครับ
คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ คือกล้วยมันขึ้นอยู่แล้วนะคะ
ตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ตามธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ในเมืองไทยเราก็มีกล้วยแปลกๆหลายหลายอย่างอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าที่มีหลักฐานจริงๆว่ามีการบันทึกไว้เนี่ยก็คือแรกๆเลยคือสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับผม ครับผม
นะคะที่ชาวต่างประเทศเข้ามาแล้วก็บันทึกไว้คือเอ่อท่านทูตเดอลาลูแบร์
อ่าฮะ
อ่านะคะ ก็
ครับ
มีภาพวาดกล้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้ว่าตั้งแต่สมัยนั้นน่ะมีกล้วยดีๆแล้ว
อืม อืมกล้วยแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้สักกี่กลุ่มครับอาจารย์กล้วย
เอ่อจริงๆแล้วมันมีพ่อแม่หลักๆเนี่ย
ครับ
คือสองชนิดเป็นกล้วยสองชนิด
สองชนิด
เป็นกล้วยป่าสองชนิดนะคะกล้วยป่าที่พบในบ้านเรา
ครับ ครับผม
ก็เป็นเป็นหนึ่งในพ่อแม่นะคะแล้วก็กล้วยตานีค่ะ
ครับ อืม
กล้วยตานีเราจะสังเกตว่ากล้วยป่ากับกล้วยตานีเนี่ยจะมีเมล็ด
ครับผม
นะคะ และกล้วยที่เรากินกันเนี่ยไม่มีเมล็ด
อืมอ่าใช่ใช่
เราก็สันนิษฐานกันว่ามันเป็นลูกผสมข้ามชนิดที่เราเห็นมันหน้าตาต่างๆกันเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าพ่อแม่มันไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อ
อ่าค่ะทำให้ลูกมันออกมาไม่เหมือนกัน
ครับผมแล้วอย่างถัดมาเนี่ยนะครับเอ่อผลใหญ่ๆตรงนี้นี่คือกล้วย
ค่ะ กล้วยหิน
กล้วยหิน
กล้วยหินเนี่ยเป็นกล้วยที่มีทานได้หมดเลย
ทานได้ไหม
กล้วยนี่ทานได้ทุกอย่าง แต่ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยอีกเรื่องนึงอ่านะคะ
<laughs> ครับผม อย่างนี้ถ้าตามเขาเรียกว่านะตาทั้งตามธรรมชาติแล้วก็ที่มนุษย์เอามาปลูกเพื่อเพื่อเป็นการค้าขายกัน
ค่ะ
มีมากถึงกี่สายพันธุ์นะครับอาจารย์
ไอ้ปลูกมากจริงๆอ่ะสัก สามสี่ สายพันธุ์เอง
ที่เราเห็นในตลาด
ใช่ค่ะ กล้วยหอม
อือ
กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่
ครับผม
จริงๆแล้วกล้วยมันมี โอ้โหเป็นร้อยค่ะเป็นร้อยหรือสองร้อย
ครับ อือฮึ ครับผม
อันนี้จะให้ดูว่า
ครับผม
ต้นกล้วยลำต้นกล้วยจริงๆเนี่ยอยู่ใต้ดินค่ะ
ครับ ลำต้นกล้วยจริงๆอยู่ใต้ดิน
นี่คือลำต้นใต้ดินของกล้วย ที่เป็นสเต็มเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
จะอยู่ด้านล่าง ตรงที่
ที่ผมเห็นเหมือนอ่า
ที่รากมันออกมาเนี่ย คือต้น
เหมือนกับรากเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
เอ่อจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันคือส่วนของ
นี่ไม่ใช่ต้นกล้วยเหรอครับอาจารย์
ไม่ใช่ มันคือส่วนของใบ เนี่ยค่ะ ใบทั้งหมดเลย ซึ่งอัดกันแน่นแล้วก็กลายเป็นต้นที่เราเห็น เรียกว่าลำต้นเทียม นะคะ ซึ่งขึ้นมาจากลำต้นจริงๆที่อยู่ใต้ดินค่ะ
ผมสนใจอันนี้มากเลย
เป็นปลีใช่ไหมคะเป็นปลี
ปลีก็คือดอกหรือผล
ก็คือช่อดอกของกล้วย
อ๋อช่อดอก
นะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นดอกกล้วย
ครับ
ซึ่งตรงส่วนนี้ก็จะเป็นรังไข่
สีขาวๆที่อาจารย์เด่นมานะครับผม
ใช่ ค่ะรังไข่แล้วก็เป็นกลีบ
อันนี้คือรังไข่
แล้วก็มีเกสร
อืม
เพศผู้เพศเมีย
ครับผม
แล้วก็ มันก็เจริญไปเป็นผลนะคะ
คือเสร็จจากตรงนี้ถ้าเจริญต่อไปจากตรงนี้รังที่เป็นรังไข่เนาะ
รังไข่มันจะขยายขนาดออกเป็นผลใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็บางทีเราจะเห็นปลายเกสร
ครับ
เพศเมียติดอยู่ที่ปลายเป็นดำๆ
อื
นะคะ
ม
นั่นก็คือดอกที่เหี่ยวไปแล้ว
ต่อไปนี้น้องๆนะครับถ้าผ่านที่ไหนก็ตามหรือว่าสวนกล้วยที่บ้านลองสังเกตดูนะนะครับเหมือนที่อาจารย์ว่าหรือเปล่านะครับว่าส่วนประกอบต่างๆเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผม
ค่ะ
เราได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่ากล้วยเนี่ยในประเทศไทยมีกว่าร้อยสายพันธุ์เลยนะคะ ความสุดยอดของกล้วยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ จากที่เราเคยกินกล้วยกันสดๆที่เป็นในรูปแบบของผลไม้ นี่ค่ะในมือพี่น้ำนุ่น กล้วยถูกนำมาพัฒนาต่อยอดบวกกับนวัตกรรม ออกมาเป็นกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ขายทั้งในประเทศไทย และส่งออกในระดับต่างประเทศด้วย เราจะไปติดตามเรื่องของกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์กันต่อเลยค่ะ และตอนนี้นะคะน้ำนุ่นอยู่กับพี่โจ๊กนะคะในส่วนของ Innovative House พี่โจ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โจ๊กค่ะเล่าให้น้องๆฟังก่อนว่า Innovative House คือใครคะ
Innovative House เนี่ยเป็นตราที่สกวนะคะ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นหน่วยงานสำหรับการให้ทุนในส่วนของภาคอุตสาหกรรมอาหาร เวชสำอาง
อืม
เครื่องสำอางนะคะ โดยที่จะช่วยผู้ประกอบการระดับ เอส เอ็ม อี นะคะ ในการที่จะพัฒนา Product หรือว่าสร้างนวัตกรรมสินค้าหรือเทคโนโลยีนะคะ โดยใช้งานวิจัยเป็นตัวขับเคลื่อน
ค่ะทีนี้ในส่วนของพี่โจ๊กเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กล้วย
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะที่เรามาพัฒนาร่วมกับนักวิจัย
ค่ะ ก็หลักๆเลยนะคะ เรามีการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์กล้วยตากร่วมกับบริษัท Banana Society จำกัดนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นการนำงานวิจัยเนี่ยมาต่อยอดแบบครบถ้วนเลย จนได้คอนเซปต์ในส่วนของ Zero Waste นะคะ
น้ำนุ่นอยากรู้แล้วค่ะโดมพาราโบลา คือใคร คืออะไรอยากให้พี่โจ๊กอธิบายให้น้องๆฟังเพิ่มเติมอีกนิดนึง
อ่า ทรงของเขาจะเป็นรูปเหมือนพาราโบลาเลยนะคะ
อืม กราฟคว่ำ
อันนี้จะเป็นเหมือนตัวเอ่อเรือนตากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเรือนกระจกนะคะ ที่ทางนักวิจัยเนี่ยเขาได้คิดค้นมาว่าสามารถที่จะรับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วต้องใช้การเอ่อตัวรับพลังงานเนี่ยให้มีอุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยนะคะ แล้วก็มีความโค้งแบบพาราโบลาซึ่งความโค้งในรูปแบบนี้จะทำให้การตากเนี่ยมีประสิทธิภาพดีที่สุด
อืม ค่ะ อืม
ก่อนที่ท่านอาจารย์เสริมจะทำได้เนี่ย ท่านอาจารย์มีการคิดค้นรูปทรงในการตากหลายๆรูปทรงนะคะ จนมาลงตัวที่อันนี้ที่ทำให้คุณภาพและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่มาตากเนี่ย
อืม
ดีที่สุดนะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่คนไทยทำเองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นฝีมือนักวิจัยไทยล้วนๆเลยค่ะ
นักวิจัยไทยเรา ค่ะกล้วยนะคะในรูปแบบของผลไม้เราจะคุ้นเคยเป็นผลไม้ที่เรากินกันอยู่บ่อยๆหากินได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงเมื่อมารวมกับนวัตกรรมและผ่านการทดสอบจากงานวิจัยของคนไทยเราสามารถต่อยอดกล้วยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถส่งออกทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศถือเป็นการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากผลไม้ได้มากเลยนะคะพี่โจ๊กขานี่คือผลิตภัณฑ์ของคนไทยนักวิจัยไทยที่พี่ทำงานร่วมกันเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
กล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์นี่ดูแบบว่าอินเตอร์มากพี่โจ๊กอันนี้คือเราส่งออกต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อย่างนี้ต้องย้อนถามกลับไปว่าพอเราได้ผลิตภัณฑ์ออกมาทำงานร่วมกับนักวิจัยแล้ว
ค่ะ
ทางฝั่งของพี่โจ๊กเองเนี่ยมีการต่อยอดยังไงทำการตลาดยังไงคะ
ค่ะ ก็ในส่วนนี้นะคะ เดิมทีเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่ากล้วยตากเป็นของที่ราคาถูกเนาะสามสิบห้า
เออ
บาท สามกล่องร้อยอ่า
สามกล่องหนูชอบมากเวลาเป็นของฝากเวลาไปเที่ยวสามกล่องร้อย
ค่ะ
ติดปากมาก
ค่ะ ทีนี้เราทำยังไงในเมื่อเรามีการตากในพาราโบลาโดมที่มีความแตกต่างจากการตาก
อืม
เอ่อ แบบข้างนอกนะคะ
ปลอดภัยด้วยเนาะ
เราเองเราจะต้องสร้าง สตอรี่นะคะ
อืม
ก็คือเล่าให้ฟัง เดิมทีเนี่ยเขาเป็นกล้วยตากที่เป็นเอ่อ
อืม
กล้วยตากแม่นู้นแม่นี้นะคะ
ค่ะ
ลายนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีการพัฒนาต่อยอดมาเป็นตัว Banana Society
อืม
นะคะ การทำตลาดของเราคือการมาออกบูธแบบนี้แหละนะคะ มีการ educate คนทั่วไปให้เกิดการรับรู้ว่าสินค้าเรามีดียังไง
อืมให้ความรู้ โอเคค่ะจากที่เราได้บอกเขาไปว่าเนี่ยเรากล้วยตากของเราตากในโดมพาราโบลา
ค่ะ
ใช่ไหมคะความแตกต่างมันเกิดขึ้นแน่นอนเขาก็ถึงจะเริ่มยอมรับเขาเริ่มยอมรับกันเมื่อตอนเราขายได้นานแค่ไหนคะ
โอ้ยใช้เวลาในการ เอ่อทำการตลาดนานทีเดียวนะคะ
อืม
ประมาณ สาม ปี เพื่อที่จะอธิบายในเชิงวิชาการให้กับลูกค้าเนี่ยได้เกิดการรับรู้ว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างนะทำไมคุณถึงต้องซื้อสินค้าในราคาร้อยกว่าบาท
ค่ะ อืม เก็บได้นานกว่าด้วยไหมคะ
เอ่อเก็บได้นานกว่าเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์มันมีโหลดเชื้อที่น้อยกว่าเนื่องจากว่าเราตากในระบบที่ปิดนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่โดนฝุ่นไม่โดนแมลงมาตอมหรือแม้กระทั่งไม่โดนละอองภายนอกมาทำให้มันเนี่ยมีเชื้อจุลินทรีย์มากนะคะหลังจากการตากแล้วเนี่ยเรามีการฆ่าเชื้อด้วยกระบวนการพิเศษของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นกล้วยของเรามีความปลอดภัยแน่นอนนะคะทำให้อายุการเก็บของเราเนี่ยสามารถเก็บรักษาได้นานแล้วก็สามารถที่จะส่งออกในประเทศต่างๆได้ด้วย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่โจ๊กมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก บุ๊กวาไรตี้เรื่องกล้วยๆของเรานะคะ พี่น้ำนุ่นมีหนังสือมาแนะนำน้องๆสองเล่มด้วยกัน เล่มแรกเล่มนี้ดีมากๆสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะรู้ตั้งแต่ประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากๆของกล้วย เล่มนี้ครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่ประวัติ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ การจำแนกชนิดของกล้วยซึ่งมีวิวัฒนาการอยู่มากมาย การขยายพันธุ์การปลูกการดูแลป้องกันโรคแมลงนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในการปลูกกล้วยด้วย ส่วนอีกหนึ่งเล่มค่ะหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่ากล้วยไม่ใช่เรื่องกล้วยกล้วย ซึ่งกล้วยนะคะในเล่มนี้เขาเขียนเอาไว้เป็นทั้งเรื่องของอาหารที่ทำให้เราอิ่มท้อง เป็นเรื่องของธุรกิจการค้า และกล้วยยังเป็นเครื่องมือล่าอาณานิคม หาอ่านกันได้นะคะสำหรับกล้วยไม่ใช่เรื่องกล้วยกล้วย เพราะว่ากล้วยมีมากกว่านั้นค่ะ สองเล่มวันนี้แนะนำน้องๆค่ะเราเห็นแล้วนะคะว่างานวิจัยของคนไทยแต่ละเรื่องเนี่ยสามารถนำมาต่อยอดได้อีกมากมาย และทำให้เราเห็นเลยว่างานวิจัยเป็นเรื่องใกล้ตัวและสนุกกว่าที่ทุกคนคิดสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูวิจัยวาไรตี้ทั้งหมดที่ผ่านมา สามารถเข้าไปดูได้ที่ ที วี ดอท ที อาร์ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช วันนี้นะคะพี่น้ำนุ่นจะขอลาไปพร้อมกับการนำกล้วยทั้งหมดนี้ไปกินเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเองก่อน พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ